อยากเป็นคนคิดบวกแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะพลอยนิตาเซสชั่นค่ะ วันนี้น้องจะมาพูดเรื่องการเปลี่ยน mindset ให้กลายเป็นคนคิดบวกนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินบ่อยแล้ว คิดบวกนะ ต้องคิดบวกนะ ชีวิตมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีอะไรแบบเนี้ย แต่ทำยังไงให้กลายเป็นคนคิดบวก ไปบวกกับเขาหรอ หรือว่าบวกเลขหรอ หรืออะไรหรอ มันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป บอกเลยค่ะว่าการคิดบวกเนี่ยคือการฝึกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าไม่ฝึกเนี่ยก็โอกาสที่จะคิดบวกได้เนี่ยมันจะทำได้แวบๆ แล้วมันจะกลายเป็นว่ามันไม่ใช่การคิดบวกอย่างแท้จริง แต่ว่ามันคือการมองโลกในแง่ดีเกินไปค่ะ การคิดบวกสำหรับนกนะคะ คือการมองโลกในแง่ดี บวกกับมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ เท่ากับเห็นข้อดีอย่างมีเหตุมีผลค่ะถ้าเราไม่มองข้อดีของความเป็นจริงอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยจะทำให้เรื่องราวการคิดบวกของเรากลายเป็นการมโนได้ค่ะ วันนี้เราจะมีโจทย์มาให้ทุกคนคิดไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าการฝึกตั้งโจทย์เนี่ยจะทำให้เราจำลองสถานการณ์ว่าเราจะสามารถคิดบวกได้ไหมค่ะ ให้ทุกคนสมมุติตัวเองว่าวันนี้ทุกคนกำลังถูกไล่ออก ทุกคนมีงานทำที่มั่นคง เป็นงานที่ทุกคนรัก เป็นงานที่ทุกคนชอบ เป็นงานที่เป็น passion เป็นงานที่มีรายได้ที่ดี แต่ว่าวันนี้เราเกิดถูกไล่ออกขึ้นมา เราจะต้องมองสถานการณ์แบบนี้ยังไงให้กลายเป็นคนที่คิดบวก เรามาแกะความคิดจริงๆของมนุษย์ทั่วไปก่อนมา ถ้าวันนี้เราไม่ทำอะไรผิดเลยนะ แต่มันเป็นเหตุผลเพราะว่าฉันไม่ใช่ที่รัก ฉันไม่ใช่ลูกรักของคนในองค์กร ฉันไม่ใช่ลูกรักของเจ้าของบริษัท ฉันเป็นคนที่เก่งนะ แต่ฉันไม่ประจบประแจง ไม่พะเนาพะนอ ทำให้ฉันไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ เพราะว่าเขาต้องการจะ lay off พนักงานออก เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในออฟฟิศ ถ้าสมมติมันเป็นกรณีอย่างนี้ แว็บแรกมันเป็นยังไงคะ โกรธไหมคะ โกรธสิใช่ไหมเพราะว่าอะไร มันไม่มีเหตุผลไง ที่นอกจากความถูกใจแล้วเนี่ย มันไม่มีเหตุผลอย่างอื่นว่า มันไม่มีเหตุผลอย่างอื่นมารองรับว่า ถ้าฉันทำผิดเหรอ ใช่ ฉันควรถูกลงโทษ แต่นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันถึงถูกไล่ออก เราลองคิดตามแบบนี้ ความรู้สึกโกรธมาก่อนเลยอันดับแรก 2 ก็คือต้องไปถาม ไปถกเถียง เกิดการทะเลาะขึ้นมา ความรู้สึกแบบนี้มีทุกคนแสดงออกหรือไม่แสดงออกอีกเรื่องนึง เพราะมันเกิดขึ้นบนความไม่เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราจะเป็นคนคิดบวกขึ้นมา ทำยังไงดี เราจะทำไงกับสถานการณ์นี้ดีคะ จะยอมออกไหม หรือว่าไม่ยอมออก ถ้าเป็นเรานะ เมื่อเราใส่กระบวนการการคิดบวกไปแล้ว เราเห็นเหตุผลบนความเป็นจริงแล้ว หาข้อดีในสิ่งที่มันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วก็คือ ออกตามที่เขาบอก ออกแล้วทบทวนตัวเอง ทบทวนมองว่าเส้นทางเนี้ย มันใช่เส้นทางที่ถูกต้องของเราจริงๆหรือไม่ ฉันทำงานที่เนี่ยมา10 ปี ทำไมฉันถึงอยู่ที่เดิม ทำไมฉันถึงไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที ทำไมเงินเดือนมันไม่ขึ้นสู่เพดานที่สูงขึ้นสักที แต่ฉันมีผลงานที่ดีมาตลอด ถ้าเรามองเห็นข้อเท็จจริงในหลังจากที่เราถูกไล่ออกแล้ว วิธีคิดของคนเราก็มักจะเปลี่ยนค่ะ ให้เราโฟกัสกับจุดแข็งของตัวเองว่า เอ้ย จุดแข็งของเรามันคือสิ่งนี้ มองในข้อดีบนความที่มันโชคร้ายเนี่ย ฉันมีจุดแข็งแบบนี้ การที่คุณไล่ฉันออกไม่ได้แปลว่าฉันไม่มีคุณค่า ไม่ได้แปลว่าฉันไม่เก่ง แต่แปลว่าคุณไม่เห็นคุณค่าของฉัน แปลว่าฉันอยู่ไม่ถูกที่ ถ้าเราสามารถชิปความคิดให้มองในเลนส์นี้ได้นะ ทุกคนจะเริ่มฝึกเป็นคนที่เริ่มคิดในแง่บวกมากขึ้น เมื่อเรารู้ value ของเราแล้วว่าเราเป็นคนที่มี potential ขนาดไหน เราจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เขาอยากได้เรา เขาต้องการเรา เขาไม่มีเรา เขาเติบโตในบริษัทไม่ได้ ตัวอย่างถัดไปคือถ้ามีคนมาโกงเงิน เป็นไงคะ โกงเงินนี่เรื่องใหญ่ไหม เรื่องใหญ่มาก เรื่องใหญ่มาก ทำงานแล้วไม่ได้เงินนี่เรื่องใหญ่มาก ทำไมถึงโกง คำถามชุดแบบเนี้ยมันจะขึ้นมาในหัวเลย ฉันไม่ทำอะไรให้ งานก็ให้แล้ว ทำทุกอย่างให้แล้ว ทำไมถึงโกงเงินกัน ทำไมถึงหักหลังกัน ทำไมถึงไม่จ่ายในส่วนที่สมควรจะจ่าย แล้วคุณบอกว่าไม่มี แต่ว่าทำไมก่อนหน้านี้คุณจ้างฉัน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกคนทำไงคะ เงินมันเป็นเรื่องของปากท้องถูกไหม ใครๆก็โกรธถูกไหมคะ สถานการณ์นี้เราจะแก้ยังไงให้กลายเป็นคนที่คิดบวกในสถานการณ์นี้ได้ 1. เราได้ทำสัญญาหรือเปล่า เราไว้ใจเขามากเกินไปหรือเปล่า เรา รอบคอบไหม เรา สะเพร่าอะไรไปหรือเปล่า ถ้าเรามองความเป็นจริงแล้ว แล้วหาข้อดีบนเรื่องราวนี้ก็คือ ฉันจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในครั้งเนี้ย มันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่วันหนึ่งในข้างหน้า เราจะสามารถอุดรอยรั่วในสิ่งที่เราเคยทำไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาโกงเงินเราได้เพียงเพราะว่าไม่มีสัญญา ครั้งต่อไปในการทำงานเราก็จะมีสัญญา ถ้าครั้งนี้มีสัญญาแต่เขาไม่จ่าย แล้วหลักฐานเราไม่เพียงพอ ครั้งหน้าเราก็จะรู้จักการอัดวิดีโออัดเสียงไว้มากขึ้น มันจะทำให้เรามองเห็นว่า จริงๆแล้วเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เรารับกับความที่มันผิดหวังเสียใจได้มากขึ้น แม้ว่าเราจะไม่สมควรได้รับก็ตาม แต่การอยู่ร่วมในความหลากหลายอะค่ะ มีคนมากมายที่เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา มีคนมากมายที่เขาไม่ได้หวังดีแบบเรา มีคนมากมายที่เขาเลือกที่จะทำผิด ไม่ได้ทำดีแบบเรา เราจะต้องอยู่บนความหลากหลายนั้นให้ได้ แล้วคัดกรองความหลากหลายนั้นให้ถึงจุดที่เจอแต่คนดีๆ เมื่อเราเจ็บปวดมามากพอ เราก็จะเจอจุดที่ดี สิ่งที่จะทำได้ในแต่ละสถานการณ์ คือการคิดว่าข้อดีของเรื่องนี้มันคืออะไร อย่างน้อยนะ ฉันก็เสียแค่เงิน แต่ฉันไม่ได้เสียวิชาชีพฉันไป ฉันไม่ได้เสียเครื่องไม้เครื่องมือที่ฉันจะต้องทำมาหากินต่อไป ฉันไม่ได้เสียบ้าน ฉันไม่ได้เสียรถ ฉันไม่ได้เสียคนรัก เสียคนในครอบครัว ฉันยังมีพวกเขาอยู่ในชีวิต มีแค่เงินจำนวนนั้นที่ฉันใช้เวลาอันน้อยนิดทำงานให้เขาแล้วเขาไม่จ่ายมา ครั้งต่อไปมันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว เราจะเห็นข้อบกพร่องทุกอย่างและอุดรอยรั่วได้อย่างทันที นี่คือการมองความเป็นจริงและมองข้อดีของเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่ร้าย เพื่อให้เราได้ก้าวหน้าต่อไป กล้าที่จะเดินต่อไปโดยที่เราจะไม่จมต่อเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านั้น นี่คือวิธีการฝึกการคิดบวกค่ะ ถ้าทุกคนมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตประจำวัน ลองพยายาม ถ้าเรานึกไม่ออกนะ ให้ลองเขียนออกมาดู ลองพิมพ์ออกมาก็ได้ หรือว่าลองพูดอัดวิดีโอไว้ว่า เอ้ย สถานการณ์เนี้ยวันนี้เราเจอนี่มา เราต้องการให้ตัวเองอะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราพูดพูดพูดเก็บไว้ แล้วเราก็มามองว่า เอ้ย ข้อดีของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนนะ ฉันพยายามจะหาข้อดีเพื่อที่จะได้เรียนรู้ในการก้าวต่อไปอย่างไม่เจ็บปวด เพราะถ้าเราแบกความเจ็บปวดไปด้วยแล้วไม่มองข้อดีไม่มองความเป็นบวกในเรื่องนั้นๆ มันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีแผลไปเรื่อยๆ กลายเป็นคนที่มีปมไปเรื่อยๆ เราก็จะต้องแก้ปมไม่รู้จักจบจักสิ้นไปเรื่อยๆแบบนั้นเลยค่ะ นั่นก็จะทำให้เราหาความสุขในชีวิตได้ยากมากๆเลยค่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆ ถ้าเราจะคิดบวก เราต้องมองข้อเท็จจริงให้ออก เราต้องมองข้อดีในเหตุการณ์ที่เลวร้ายให้ออก เราต้องนำมาเรียนรู้ เราต้องนำมาปรับใช้ เราต้องนำมาปรับปรุง และเราต้องก้าวต่อไปให้ได้ มองเห็นแล้วไม่เก็บเป็นปม เรียนรู้แล้วปล่อยทิ้งเลย แล้วก้าวไปข้างหน้า นี่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยที่ไม่กลับมาจมกับเหตุการณ์ในอดีตอีกค่ะ